พอแล้วพอแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มการเก็บเกี่ยวเลยดีกว่านะ System Command Harvest Festival Activate
แจ้งเตือนจากระบบ เริ่มเทศกาลการเก็บเกี่ยว
อ่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย ทุกคนไม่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  มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ นี่คาซึมิ เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ
ฉันก็อยากทำเหมือนกัน แต่ว่าขยับตัวไม่ได้เลย
โถ่เว้ยทำไมถึงขยับตัวไม่ได้
อ่ะทุกคนนี่มันอะไรกันน่ะ แสงพวกนี้มันอะไร การเก็บเกี่ยวงั้นเหรอ
เนี่ยนะเหรอ พลังของพระเจ้า ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ ทุกๆคน
ไม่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 
ฮะ เป็นอะไรไปนะ
มันไม่ใช่แบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้ว แค่คิดจะสู้กับเขา ก็แพ้ไปมากกว่าครึ่งแล้ว
ใจเย็นๆก่อนสิ มันต้องมีทางสิ
รู้แบบนี้ สู้อยู่เฉยๆมันยังจะดีกว่าอีก
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ
อ้อ ฉันว่าแล้ว แย่แน่ ๆ แบบนี้น่ะ
หน่อยเนี่ยแก เอออะทำไมถึงขยับตัวไม่ได้กันนะ ปล่อยพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ตาแก่เฮงซวย
มันจบแล้วสินะ <laughs> ทุกๆอย่างน่ะ ลาก่อนนะทุกคน อาจารย์คะ ช่วยหนูด้วย
นักเรียน โถ่เว้ย เป็นเพราะฉันเอง เพราะฉันมั่นใจว่าจะเอาชนะเขาได้ ฉันมันไม่ได้เรื่อง ไม่เอาไหนเลยจริงๆ เพราะฉัน
ค่ำคืนอันแสนหอมหวาน
สุดท้าย
และการปลดปล่อยของเจ้าพวกหนูหน้าโง่
พวกเขาก็ต้องมาตายอยู่ดี
เป็นยังไงล่ะ อาจารย์สกาย นี่น่ะเหรอที่คุณบอกว่าคุณจะหยุดผมน่ะ <laughs> แค่นี้ยังทำไม่ได้เลย ถ้าอย่างนั้นก็ไปอยู่กับนักเรียนสุดที่รักของคุณเถอะนะ ลาก่อนล่ะ อาจารย์สกาย <laughs>